ส่วนพระยาธรรมิกราชท่านจะมาปกครองบ้านเมืองปกครองโลกกอบกู้พระศาสนา ว่ากันว่าจะมีพระมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกสองหรือสามองค์มาบังเกิด หนึ่ง นี่คือสถานการณ์ที่จะหนักที่สุดและกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วเมื่อผ่านเจ็ดวันเจ็ดคืนสุดระทมไป สอง พระยาธรรมิกราชจะปรากฏพระองค์ให้เห็นคงไม่ได้เห็นทันทีผมเชื่อว่าท่านจะไม่แสดงปาฏิหาริย์ที่เป็นอิทธิฤทธิ์ ถึงแม้ว่าท่านมี เพราะท่านมาทำให้ศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นเสมือนที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญอิทธิปาฏิหาริย์เลย สาม โลกจะเปลี่ยนแบบใหม่ มีลักษณะการปกครองที่เรียกว่าสามโพสี ผมเดาว่าสามโพสีคือหนึ่งคงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่เป็นพระ หรือหากไม่ใช่พระมหาโพธิสัตว์ ก็คงเป็นพระอรหันต์ผู้เชี่ยวชาญอภิญญาหกแน่นอนเป็นอย่างน้อย สอง คงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน สาม คงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่เป็นนายกรัฐมนตรี สี่ พระยาธรรมิกราชจะมาปราบพวกชอบแอบอ้างอิทธิฤทธิ์ พวกบิดเบือนพระศาสนาพวกอาศัยผ้าเหลืองหากินพวกนักไสยศาสตร์แล้วหันมาเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอย่างถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วอย่างแน่นอน ห้า พระอรหันต์จะมากขึ้น อาจเกือบเท่าสมัยที่พระพุทธเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ ท่านยังอยากจะเจอพระยาธรรมิกราชอยู่หรือไม่ ถ้าอยากเจอก็พยายามรักษาศีลห้าและปฏิบัติกรรมฐานที่ถูกต้องให้มากๆอย่าไปนอกลู่นอกทางพระศาสนาเลย หากใครไม่ฟังอาจต้องตกเป็นอาหารของปลาและเต่าก็เป็นไปได้ แต่หากใครฟังก็อาจจะผ่านภัยพิบัติที่กินระยะเวลาหลายปี จนได้พบพระยาธรรมิกราช ยิ่งใครที่ชอบแอบอ้างว่าคือพระศรีอริยเมตไตรนั่นแหละ จะหายไปกับสายน้ำภูเขาไฟถล่มแผ่นดินไหวหรือพายุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ พวกชอบแอบอ้างนี้ทำกรรมหนัก หากใครยังแอบอ้างอยู่ก็เลิกซะ ดังบ่ดีดีบ่ดังจำไว้ ผมก็จะพยายามภาวนาหากรอดไปอาจได้มีโอกาสได้พบพระยาธรรมิกราช ผู้มาปราบทุกเข็ญในครั้งนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะมีบุญได้พบหรือเปล่าก็ไม่ทราบคงแล้วแต่บุญวาสนาของผมเอง
เรื่อง นโยบายเร่งด่วน กุศลศรีอาริยะศรีอานวงศา มีหน้าที่มานำพาประเทศไทย เป็นประเทศไทยสยามเข้ายุคชาวศรีวิไลชัยโย ด้วยนโยบายเร่งด่วน คือ การปฏิรูปฟื้นฟูจัดระบบราชการ ระบบการเมือง ระบบเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย การศึกษา ศาสนาและความเชื่อ นายกุศลศรีอาริยะศรีอานวงศา มีชื่อเดิมว่า นายกุศลมีเทศ ซึ่งเป็นอดีตสสจังหวัดสุโขทัย อดีตหัวหน้าพรรคการเมืองชื่อพรรคคนขอปลดหนี้ เพื่อเขียนนโยบายการแก้ไขปัญหาวิกฤต ความคิดขัดแย้งแตกแยกของคนไทย ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาความยากจน หนี้สิน ที่ดินทำกิน บ้านที่อยู่อาศัย มีงานทำ ยาเสพติด การพนัน อิทธิพลมาเฟีย น้ำมันเถื่อน การโกงชาติ การกู้นอกระบบ และปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ นายกุศลศรีอาริยะศรีอานวงศา เดิมชื่อ นายกุศลนามสกุลหมีเทศ เป็นนักการเมืองที่ได้รับการปฏิบัติธรรมขั้นอุกฤษในชุดขาว เป็นเวลา หก ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้มีอริยญาณ มีอริยปัญญาญาณ มีความรู้ทั้งทางโลกทางธรรม มีความสามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศชาติได้ ทั้งเรื่องรูปเรื่องนาม รวมทั้งมีความสามารถประสานกลุ่มการเมือง พรรคการเมืองได้ทุกสี ทุกฝ่าย ทุกพรรค จึงอาสามาทำหน้าที่ดังนี้ ข้อหนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรี ทำหน้าที่บริหารจัดการปฏิรูปฟื้นฟู จัดระเบียบระบบราชการ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ตั้งกระทรวงข้าราชการดิจิทัล หนึ่งจุดสอง ปฏิรูประบบการเมือง โดยใช้การเมืองรูปแบบรัฐสภาคู่ เช่นประเทศอังกฤษ มีรูปแบบคล้ายพ่อแม่ปกครองลูก คือ มีพ่อหรือมีกษัตริย์เป็นพระประมุข มีแม่เป็นนายกรัฐมนตรี โดยให้กษัตริย์พระราชทานพรรคการเมืองให้ประชาชนสามพรรค ให้ใช้อาชีพเป็นฐานสมาชิกพรรค และให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นกลางทางการเมืองแบบสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อสันติภาพโลก ข้อ หนึ่งจุดส สาม ปฏิรูประบบเศรษฐกิจ โดยใช้ระบบเศรษฐกิจพอเพียง และใช้ระบบรัฐสวัสดิการแบบประเทศสวีเดน และประเทศบรูไน ด้วยสหกรณ์ร้านค้า และธนาคารหมู่บ้าน ข้อ หนึ่งจุดสี่ ปฏิรูประบบการศึกษา ต้องให้คนไทยทุกคนรู้จักที่มาของตนเอง รู้ว่าตนมาจากไหน รู้ว่าตนเป็นใคร ใครให้มาเกิด มาเกิดทำไม รู้แจ้งในหน้าที่ของตน เพื่อสู่เป้าหมายพัฒนา ให้ถึงปัญญาสูงสุด หรือปัญญาญาณ หรือที่เรียกว่า The Wisdom ข้อ หนึ่งจุดห้า ปฏิรูปด้านการศาสนาและความเชื่อ โดยปลูกฝังแนวพุทธศาสตร์กุศลศรีอริยเมตไตร เพื่อการพัฒนาให้ถึงปัญญาสูงสุด หรืออริยปัญญา เพื่อพัฒนาปัญญาชาวโลก ให้มีปัญญาญาณหรือ The Wisdom เพื่อทำให้สังคมโลกสงบสุขเกิดสันติภาพ ทำให้สังคมไทย เป็นสังคมกุศลศีลอริยเมตไตร ที่คนในสังคมเป็นคนดี มีจิตใจดีงาม รักกันช่วยเหลือกัน มีจิตใจเอื้อเฟื้อให้ทานแบ่งปันกัน ไม่ก้าวล่วง ไม่เบียดเบียนกัน อดทนอดกลั้น ให้อภัยให้เกียรติกัน ยิ้มให้กันเมื่อพบเจอกัน และปรารถนาดีต่อกัน ข้อ สอง ทำหน้าที่ปกป้องรักษาสถาบันกษัตริย์ให้มั่นคง และมีความปลอดภัย ด้วยการจัดสรรเงินงบประมาณแผ่นดินถวายให้พระองค์ และสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูง มีเงินใช้จ่ายอย่างพอเพียง สมพระเกียรติ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง สนับสนุนเงินงบประมาณให้โครงการพระราชดำริอย่างพอเพียง ตามราโชบาย สองจุดสอง จัดกำลังทหารและจัดกำลังตำรวจอาสา ทหารอาสารักษาสถาบัน รักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้แด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีและราชวงศ์ชั้นสูง ข้อ สองจุดสาม จัดตั้งจิตอาสาและอบรมฝึกวินัย ฝึกการใช้อาวุธให้มีตำรวจอาสา มีทหารอาสา รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องรักษาประชาชน ปกป้องประเทศชาติ และปกป้องพุทธศาสตร์กุศลศรีอริยเมตไตร หมู่บ้านละ หกถึงสิบห้า คน ข้อ สองจุดสี่ สนับสนุนจัดเงินงบประมาณให้สวัสดิการแก่ตำรวจ ทหาร ตำรวจอาสา ทหารอาสา เพื่อรักษาปกป้องสถาบัน ปกป้องประชาชนและประเทศชาติ ข้อ สองจุดห้า จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ประจำตัวให้กับตำรวจอาสา ทหารอาสา ทุกหมู่บ้าน เพื่อความพร้อมในการรักษาปกป้องรักษาสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนทุกสถานการณ์ ข้อ สาม ทำหน้าที่รวมจิตใจคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียว และให้มีความรักสามัคคีปรองดองกัน รักษาสถาบันชาติ รักษาสถาบันศาสนา รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการจัดเงินงบประมาณปลดหนี้ให้คนไทยที่เป็นหนี้ทุกคน ทุกหมู่บ้านไม่เกินคนละห้าล้านบาท เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และสมเด็จพระบรมราชินี ได้สร้างมหาทาน และสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการเลิกทาสดอกเบี้ย ให้คนไทยทั้งประเทศเป็นไทย เหมือนครั้งสมัยรัชกาลที่ห้าทรงเลิกทาสแรงงาน ข้อปฏิบัติทันทีภายหลังจากนายกุศลศรีอริยะศรีอานวงศา ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี สามจุดหนึ่ง เริ่มด้วยการจัดเงินงบประมาณให้คนไทยที่เป็นหนี้ทุกคนทุกหมู่บ้าน ให้ออกมารวมตัวรวมใจกัน ณ สถานที่ที่รัฐบาลกำหนดช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ข้อ สามจุดสอง ให้คนไทยทุกคนที่เป็นหนี้ร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ร้องเพลงรักกันไว้เถิด ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ข้อ สามจุดสาม ให้คนไทยทุกคนยกชูรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินี ข้อ สามจุดสี่ วันรุ่งขึ้น ให้คนไทยที่เป็นหนี้ทุกคนทุกหมู่บ้าน ถือรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี ให้เซ็นชื่อทรงพระเจริญและแจ้งจำนวนหนี้สิน ณ สถานที่ที่รัฐบาลกำหนด ข้อ สามจุดห้า จัดงบประมาณ สร้างโรงทาน และสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมมิกราชาขึ้นทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน เพื่อน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี เพื่อให้ทั้งสองพระองค์ สร้างมหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ ถวายเป็นพุทธบูชา สามจุดหก ออกกฎหมายให้คนไทยทุกคน ทุกศาสนา ปฏิบัติธรรมมิกราชาเก้าขั้น ของพระยาธรรมิกราชกุศลศรีอริยเมตไตรทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา โดยมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ ราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ มีมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลที่สิบ มีพระพุทธรูป หรือมีรูปศาสดา มีรูปแผนที่ประเทศไทย เพื่อให้คนไทยผู้ปฏิบัติธรรมิกราชาเคารพ บูชา แสดงความกตัญญูทุกวันอย่างต่อเนื่อง ให้มีครูบาอาจารย์ มีอริยสงฆ์สอนการปฏิบัติธรรมมิกราชา ให้มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ วิทยุทุกช่อง โดยพร้อมเพรียงกัน ให้สอดแทรกรายการพระราชกรณียกิจ ห้า นาทีทุกวัน เพื่อทำให้คนไทยทั้งประเทศ ทุกหมู่บ้านร่ำรวยบุญ รักกัน รวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกัน มีใจรักกัน มีความกตัญญู และจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้สถาบันกษัตริย์ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติตลอดไป ข้อสี่ ทำหน้าที่ทำการเมืองประเทศไทย ให้มั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง ประเทศไทยเป็นกลางทางการเมืองของโลก เหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง ต้องทำให้พระยิวแรบไบสายจูบู เลือกประเทศไทยเป็นเมืองศูนย์กลาง เผยแพร่พุทธศาสตร์กุศลศรีอริยเมตไตร หรือที่เรียกพุทธศาสตร์ของโลก สี่จุดสอง ดำเนินนโยบายต่างประเทศเป็นมิตรกับทุกประเทศ สี่จุดสาม มีเป้าหมายสร้างประเทศไทย เป็นประเทศไทยสยาม ให้เป็นประเทศมหาอำนาจ ทางด้านพุทธศาสตร์กุศลศรีอริยเมตไตร หรือพุทธศาสตร์ สี่จุดสี่ สร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศมหาอำนาจ และการผลิตอาหาร การบริการ การท่องเที่ยวระดับโลก และสร้างประเทศไทยให้เป็นเมืองศูนย์กลาง ด้านการค้าเงิน ด้านการลงทุน ด้านการขนส่ง ของภูมิภาคเอเชีย ของภูมิภาคเอเชีย ด้วยการขุดคลองไทย บริเวณแผ่นดินภาคใต้ของประเทศไทย สี่จุดห้า ขอทูลเกล้าเพื่อเสนอขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานรัฐธรรมนูญใหม่แทนรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ เพื่อวางโครงสร้างการเมืองใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้มีสภาล่างเรียกว่าสภาประชาชนหรือสภาผู้แทนราษฎร โดยพระมหากษัตริย์พระราชทานให้คนไทย มีพรรคการเมืองหลักสามพรรค โดยให้ใช้กลุ่มอาชีพเป็นฐานสมาชิกพรรคการเมืองการปกครอง เป็นการเมืองระบบรัฐสภาคู่ มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข มีนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ แบบประเทศอังกฤษคือ อาชีพเกษตรกร ให้ตั้งพรรคเกษตรกรนิยม ซึ่งอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยและคนทั้งโลก อาชีพแรงงานให้ตั้งพรรคแรงงานนิยม อาชีพธุรกิจและอุตสาหกรรมให้ตั้งพรรคเสรีนิยม ประการที่สอง ให้สมาชิกพรรคทุกคนเลือกตัวแทนพรรคเป็นสส ถ้าพรรคไหนได้สสมากที่สุด ให้หัวหน้าพรรคนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าจัดตั้งรัฐบาล โดยมีสภาบนหรือเรียกว่าสภาที่ปรึกษาแห่งชาติ โดยสมาชิกสภาที่ปรึกษาแห่งชาติ ให้แต่งตั้งมาจากพระมหากษัตริย์ โดยมีนายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำให้ประธานสภาบนหรือสภาที่ปรึกษาแห่งชาติ เป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง ข้อ สี่จุดหก ต้องนำคนไทยทุกหมู่บ้านเข้าอบรมให้ความรู้เรื่องขบวนการคิดครองโลกของนายทุนยิว กลุ่มสมาคมฟรีเมซัน สมาคมอิลลูมินาติ ขบวนการไซออนิสต์ และอบรมให้ความรู้แก่คนไทยทุกหมู่บ้าน เรื่องประชาธิปไตย เรื่องทุนนิยม เรื่องคอมมิวนิสต์ เรื่องสังคมนิยม เรื่องประชาธิปไตยไทยสยาม หรือธรรมิกราชาธิปไตย เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยสหกรณ์ร้านค้าและธนาคารหมู่บ้าน เรื่องศาสนาเปรียบเทียบ เพื่อทำให้คนไทยรู้เท่าทันนักการเมืองไทย นักการเมืองโลก รู้วิธีป้องกัน รู้วิธีการแก้ไขอย่างไร ข้อที่ห้า ทำหน้าที่ขจัดความยากจนของคนทั้งชาติประกอบด้วย ห้าจุดหนึ่ง การลดรายจ่ายคนไทยด้วยการออกกฎหมายปลดหนี้ให้คนไทย ห้าจุดสอง ให้คนไทยทุกคนรู้และทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือน ห้าจุดสาม ต้องบังคับให้คนไทยทุกคนออมทรัพย์ฝากเงินกับธนาคารหมู่บ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือนเพื่อรับเงินคืนหลังอายุ หกสิบ ปี ห้าจุดสี่ ต้องให้คนไทยลดละเลิกอบายมุข เหล้า เบียร์ บุหรี่ การพนัน เป็นต้น ห้าจุดห้า รัฐบาลต้องมีสวัสดิการรักษาพยาบาลฟรี ห้าจุดหก ต้องตั้งกฎวินัย หนึ่งร้อยสี่ ข้อ ให้คนไทยประพฤติปฏิบัติ และให้คนไทยรู้วิธีใช้ชีวิตอย่าอยู่อย่างพอเพียง ประหยัด ไม่ประมาทในการใช้จ่ายเงิน ข้อที่หก ทำหน้าที่แก้ไขยาเสพติด ประกอบไปด้วย หกจุดหนึ่ง ต้องไม่มีค่านำจับยาเสพติด หกจุดสอง ผู้เสพถูกจับครั้งแรกให้โบยตี หนึ่งร้อย ที แบ่งโบยตี หก ครั้งภายใน สี่สิบห้า วัน จับได้ครั้งต่อไปให้โบยตี สองร้อย ที แบ่งตี หก ครั้งภายใน สามสิบ วัน ข้อ หกจุดสาม คนค้ายาเสพติด เช่น คนค้ายาบ้า ห้าสิบ เม็ดขึ้นไป ให้ยึดทรัพย์และนำตัวไปประหารชีวิต และคนค้ายาบ้าต่ำกว่า ห้าสิบ เม็ด ให้ไปโบยตี สองร้อย ที ภายใน หกสิบ วัน ให้ยึดทรัพย์และนำตัวไปลงโทษด้วยการปฏิบัติธรรมมิกราชา สิบ ปี หกจุดสี่ ส่วนตำรวจที่ยัดข้อหามีโทษไล่ออกจากราชการ นำตัวไปปฏิบัติธรรมมิกราชา ห้า ปี ข้อ หกจุดห้า รัฐบาลและข้าราชการมีการโกงกินน้อยที่สุด หกจุดหก พัฒนายกจิตสำนึกคนไทยและยกจิตสำนึกข้าราชการ ให้เป็นคนดีมีจิตสำนึกดี รักทุกคนเหมือนรักตัวเอง มีจิตอาสา มีใจรักได้ให้กันเป็น ไม่นึก ไม่คิด ไม่พูด ไม่ทำอะไรที่เป็นการก้าวล่วงกัน การลดการใช้จ่ายเงินตราต่างประเทศ และลดปริมาณการใช้ทรัพยากรที่สำคัญ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงน้ำมัน แก๊ส ถ่านหิน เป็นต้น ข้อ สอง ลดการสั่งซื้อสินค้าของฟุ่มเฟือยเข้าประเทศ ข้อ สาม ผลิตสินค้าเพื่อทดแทนสินค้าประเภทที่ต้องนำเข้ามา หรือต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ ข้อ สี่ ลดการสั่งซื้อเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็นเร่งด่วน ห้า ควบคุมและลดการใช้รถยนต์ ลดการใช้เครื่องจักรกลทุกชนิด หก หยุดกู้เงินตราจากต่างประเทศ เจ็ด ทบทวนสัญญาสัมปทานน้ำมัน แก๊ส แร่ทุกชนิด ข้อ แปด เพิ่มค่าเงินบาท เปลี่ยนเป็นเงินหัว คือ เงินหนึ่งหัวมีค่าหนึ่งร้อยบาท หรือหนึ่งหัวมีค่าเท่ากับ สาม ดอลลาร์ และพิมพ์เงินบาท หรือพิมพ์เงินหัวเพิ่มอีก หนึ่งล้านล้านหัว หรือ หนึ่งร้อยล้านล้านบาท โดยขออนุมัติจากรัฐสภาไทย ข้อ เก้า สร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ข้อ สิบ สนับสนุนผลิตปุ๋ยและยาฆ่าแมลงจากสมุนไพร ใช้ภายในประเทศ และจัดให้มีปุ๋ย มีวัคซีน มียาทุกชนิดขายในราคาถูก โดยรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนโครงการ ข้อ สิบเอ็ด สนับสนุนผลิตเครื่องมือ รถยนต์ และเครื่องมือการเกษตรใช้เอง ข้อ สิบสอง สนับสนุนการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ ขีปนาวุธ และเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ใช้เองภายในประเทศ ข้อ สิบสาม ผลิตสินค้าจำเป็นเพื่อทดแทนการนำเข้า เช่น นม ดอกไม้ น้ำหอม เป็นต้น ข้อ สิบสี่ สนับสนุนการศึกษาค้นคว้าวิจัย ผลิตเรือเดินทะเล ผลิตเครื่องบิน และผลิตเครื่องจักรหนัก การเพิ่มรายได้ให้คนไทยประกอบด้วย ข้อ หนึ่ง ต้องเพิ่มรายได้ให้คนไทยอย่างเร่งด่วน คือ เร่งสร้างงานให้คนไทยได้มีงานทำ ได้ขายผลผลิตการเกษตรในราคาที่ดี ต้องมีกำไรไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และให้รัฐเป็นผู้ซื้อข้าว และจัดจำหน่ายข้าวตามนโยบายของกุศลศรีอริยะศรีอานวงศา ข้อ สอง ลดพื้นที่การปลูกข้าว ยางพารา อ้อย ด้วยการจะด้วยการจ่ายเงินชดเชยอุดหนุนชาวนาและเกษตรกร แล้วนำพื้นที่นั้นไปปลูกหญ้าให้เกษตรกร ใช้เลี้ยงแม่โค เลี้ยงควาย โดยรัฐจัดงบประมาณสนับสนุน เลี้ยงแม่โคหรือเลี้ยงแม่ควาย สองล้านครอบครัว ครอบครัวละ สองถึงห้า ตัว หรือเลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ เช่น เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ ไก่ เป็ด เป็นต้น ข้อ สาม ส่งเสริมปลูกไม้ ปลูกไผ่ ปลูกผลไม้ ปลูกสมุนไพร ปลูกกัญชา ปลูกกระท่อม และรางจืด ข้อ สี่ จัดสรรที่ดินทำกินให้คนละ สามถึงห้า ไร่ ข้อ ห้า คนไทยทุกคนต้องบริจาครายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน เข้ากองทุนรัฐสวัสดิการแห่งชาติ นำรูปแบบการแปรรูปผลผลิตในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา หรือโครงการอื่นตามพระราชดำริไปดำเนินในสหกรณ์ร้านค้าและธนาคารหมู่บ้าน ข้อ หก แก้ไขพระราชบัญญัติเงินตราปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เรื่องทุนสำรองการพิมพ์เงินบาท เพื่อให้รัฐบาลทุนสำรองการพิมพ์เงินบาท เพื่อให้รัฐบาลมีอำนาจพิมพ์เงินบาท มีอำนาจพิมพ์เงินบาทเพิ่ม ให้เพียงพอการใช้จ่ายหมุนเวียนภายในประเทศและต่างประเทศ ข้อ เจ็ด ตั้งกองทุนรัฐสวัสดิการให้คนไทย มีเงินทุนให้คนไทยกู้ยืม เพื่อนำเงินไปลงทุน คิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งสลึงต่อปี ข้อ แปด ต้องสร้างงานเพิ่มขึ้นทุกปี ข้อ เก้า อาสาดำเนินงานนโยบายตามราโชบาย เพื่อให้คนไทยมีความมั่งคั่ง ร่ำรวยบุญ มีความมั่นคง มีความปลอดภัย รวมทั้งคนไทยและประเทศไทยทั้งสามสถาบัน ข้อ สิบ พัฒนายกจิตสำนึกคนไทยและยกจิตสำนึกข้าราชการ ให้เป็นคนดีมีจิตสำนึกดี รักทุกคนเหมือนรักตัวเอง มีจิตอาสา มีใจรักได้ให้กันเป็น ไม่นึก ไม่คิด ไม่พูด ไม่ทำอะไรที่เป็นการก้าวล่วงกัน การเพิ่มรายได้เงินตราต่างประเทศด้วยวิธีการที่สำคัญดังนี้ ข้อ หนึ่ง หารายได้จากการท่องเที่ยว ข้อ สอง ขุดคลองคอคอดกระ พร้อมกับตั้งบริษัทเดินเรือขนส่งทางทะเล ข้อ สาม ส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศ อาทิเช่น กรรมกร แรงงานฝีมือ เสมียน หัวหน้าคนงาน หรือโฟร์แมน เจ้าหน้าที่ประสานงาน แม่บ้าน หรือคนรับใช้ภายในบ้าน หมอนวดแผนโบราณ ช่างเสริมสวย แพทย์ พยาบาล พนักงานขายของหน้าร้าน เป็นต้น ข้อ สี่ ส่งออกอาหารและขายสินค้า อาทิเช่น ข้าว ข้าวโพด ยางพารา อาหารทะเล เนื้อแพะ เนื้อวัว เนื้อไก่ ไข่ไก่ ผักผลไม้ ดอกไม้ น้ำตาล มันสำปะหลัง เป็นต้น ข้อ ข้อ ห้า สร้างโรงเรียนนานาชาติทุกประเทศทั่วโลก ข้อ หก สร้างบ้านพักให้แก่ชาวต่างชาติผู้เกษียณอายุงาน หรือมีอายุเกิน หกสิบ ปี เช่าอยู่อาศัยที่ประเทศไทยในระยะยาว ห้าสิบ ปี ต่อสัญญาได้อีก ห้าสิบ ปี